I love you darling เค
I love you too. Thank you, thank you.
อ่ะโอ เค
Yeah.
เนี่ยตั้งแต่ไปอยู่บ้านหนูนะ โอ้โหมีความสุขมากๆเลยอะเมื่อก่อนหมาเยอะแยะเดี๋ยวนี้หมาไม่มีอะไรมันอยู่อะ
เอาไปเลี้ยงหมด
มันจับกินหมด โอเคอร่อย delicious เค
Yeah, very delicious. I like that one. That one.
Oh, okay, that one.
That one.
เออฮะ
I like too much. อร่อย อร่อย You know, yeah.
ตัวนั้นไม่ใช่หมาเรียกอันนี้ not a dog, not a dog.
No, dog, that one, man, yeah.
Not a dog, not a dog.
อร่อย อร่อย อร่อย
Monitor lizard, you know, monitor lizard.
Yeah. This, and the lean, and the lean. Blah, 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 blah.
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้พูดถึง
No,
อ๋อ no, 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 not me, not me.
Oh, him, he, that one, that one, that one.
yeah, that one,
Yeah, that one is.
No, I'm not here.
Oh, you go home.
Yeah, I go home. You live here. You here.
Yeah.
You still here. I go home.
Yeah.
You know?
Huh? Huh? Huh?
เอาสิวะ เอาสิวะ
ให้เกียรติผมหน่อยนะครับ เอามือขวาไว้ที่หน้าอกครับอย่าให้ข้างหลัง
อ๋ออ๋ออวยพรเหรอเนี่ยผมปล่อยผมเหมือน Predator มาก
เหมือนจริง
อุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ยตาย
เฮ้ยทำไงวะ เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
เหมือนภาพตัดมาแล้วแป๊บอย่างเงี้ย
โจอี้ไปอยู่กับอาจารย์ไหม
โมโคมชีเคเวหาครับอะไรครับ
ช่วงนี้ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆใช่ไหมอยู่เฉยๆนะ โอเค
เอามือขวาไว้ที่หน้าอก
อ๋อไว้ที่หน้าอก
ยาบีมามีคาเพรโฮ
มีห้าด้วยไอ้ตรงเธอนี่เลยอ๋อเป็นเซ็งเหรออ๋อโอเค
ฮอเดยาเมียฮอเดยามิโอฮอเดยามิโอมิยามิโอซาบูซาบูเฮ้ย
ตกใจอ่ะ ตกใจอ่ะ
ตอนจบมันจะต้มใครกินเปล่า เอาตัวอ้วนนะเชื่อเอาตัวอ้วน
ใช่อย่าตัวอ้วนเลยหม้อแตก เอาตัวผอมๆดีกว่า
เดี๋ยวขนติดฟัน
ท่อนหอมมาเลยท่อนน้ำอีกเลยธรรมคา
ลงวิชา
ธรรมคาซาบูซาบูเฮ้บาเฮซาบูซาเฮ้บาเฮซาบูซาเฮ้บาเฮซาบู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 เฮ้บาเฮ
เล่นอะไรกันเนี่ย
เหนื่อยเลย
ทำไปไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ตัวเลยอะ
แล้วนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยแบบอุ้ยตายแล้วเสียแรงเปล่าเลยอ่ะ
วันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อน
นั่นดิ
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้ว